ตอนนี้ค่ะขอเชิญเหล่าบรรดานักแสดงจากละครเรื่องต่างๆบนเวทีเลยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมนักแสดงจากต้มยำลำซิ่งพิมมาลาเมียแต่งรอยไหมลิขิตเสน่หารักปาฏิหาริย์ครับ
ค่ะและจากละครนะคะเรื่องบ่วงรักออกอากาศรักประกาศสิทธิ์ค่ะขึ้นมาสมทบบนเวทีเลยนะคะเชิญด้านบนฝั่งไหนดีคะพี่ๆสื่อมวลชนฝั่งไหนคะ
อยู่ทางด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวเราถ่ายภาพพร้อมกันกันทางด้านนี้ก่อนเชิญผู้บริหารนะครับท่านขอเชิญทางผู้บริหารไทยทีวีสีช่อง
ฝั่งด้านโน้นดีกว่าค่ะ
3 นะครับทางผู้จัดละครนะครับขึ้นมาถ่ายภาพพร้อมกันบนเวทีนี้นะครับ คุณสมจริงศรีสุภาพนะครับคุณวรวิทย์ศรีสุภาพคุณณัฐนันท์ชวีวงศ์ครับคุณธาริกาธิดาทัศน์นะครับขออภัยครับคุณอรุณโนชาพันธุพันธ์ครับพี่หน่องครับคุณมยุรฉัตรเหนือประสิทธิเวชนะครับแล้วก็คุณจ๋าคุณเจนนะครับคุณเจษคุณจ๋านะครับแล้วก็คุณธัญญาวชิราบรรจงครับ จอพงพัฒน์ด้วยนะครับ
เอาละค่ะ ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับละครในครึ่งปีหลังของทางช่อง 3 ของเรานะคะอย่างเรื่องแรกค่ะต้มยำลำซิ่งนะคะก็นำแสดงโดยคุณปอและคุณชมพู่นะคะคุณแล้วก็เรื่องพิมาลาค่ะออกอากาศอยู่เลยนะคะนำแสดงโดยคุณอ้ามอธิชาตินะคะคุณพลอยเชอร์มานค่ะคุณน้ำชาแล้วก็คุณสิริต้านะคะแล้วก็เมียแต่งค่ะเพิ่งออกอากาศไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะนำแสดงโดยคุณเบนซ์พรชิตานะคะคุณโลพัชตาแล้วก็คุณชมพู่ค่ะแล้วก็รอยไหมที่เราเห็นนะคะก็จะนำแสดงโดยคุณแอฟทักษอรนะคะคุณอ้ำอธิชาติและคุณชายชาตโยดมค่ะลิขิตเสน่หานะคะนำแสดงโดยคุณมาชาวัฒนพานิชนะคะคุณเกรทวรินทร์แล้วก็คุณแม็กค่ะ
ครับ ครับ
รักปาฏิหาริย์นะคะก็จะมีคุณสมาร์ทนะคะมีน้องลิ้นมีคุณคิมเบอร์รี่แล้วก็คุณอเล็กซ์นะคะ
ครับจอยครับเดี๋ยวเราเชิญทีมขุนศึกไปถ่ายภาพด้านนู้นพร้อมกันเลย
ได้ค่ะเชิญทีมขุนศึก ขออนุญาตย้ายดารามาทางด้านบนนะคะเพราะว่านักแสดงเราคับคั่งมากเลยค่ะ
ทีมผู้จัดกับผู้บริหารด้วยครับเยอะมากนะฮะ
เดี๋ยวเราเป็นเซตนักแสดงก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาเป็นผู้จัดกับผู้บริหารนะคะ แล้วก็มีนักแสดงหลายเรื่องเลยนะคะอย่างเรื่องบ่วงก็จะเป็นแบบว่าแนวลึกลับนะคะก็จะมีคุณนุ่นศิรพัฒน์นะคะคุณศิริต้าคุณโลมค่ะเรื่องรักออกอากาศนะคะนำแสดงโดยคุณเชอรี่เขมสอนและคุณอ๋องนะคะรักประกาศสิทธิ์ค่ะคุณแอร์พัสออนนะคะคุณป๋อณัฐวุฒิแล้วก็คุณแพทณปภานะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะเก็บภาพเป็นที่ระลึกค่ะกับละครในช่วงครึ่งปีหลังของไทยทีวีสีช่อง 3 ของเรานะคะ
คุณแอฟเชิญด้านนี้ก็ได้นะครับคุณแอฟครับ ด้านมุมนี้ยังว่างนะครับ
เอาละค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับละครในช่วงครึ่งปีหลังของทางช่อง 3ของเราต้องบอกว่ามีทุกรสทุกแนวแล้วก็น่าดูทุกเรื่องค่ะ
ใช่ครับเข้มข้นขนาดนี้นะครับเรียกได้ว่าเปิดช่อง 3ค้างไว้นี่บันเทิงสาระครบจริงๆนะครับเห็นความตั้งใจแล้วของละครทุกๆเรื่องนะครับ ต้องชื่นชมกับทีมงานแล้วก็นักแสดงด้วย
ใช่แล้วค่ะรวมทั้งในช่วงของครอบครัวข่าวด้วยนะคะเราก็จะมีอีกหลายๆช่วงค่ะขอเรียนเชิญผู้บริหารของทางไทยทีวีสีช่อง 3 นะคะร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ บนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญผู้จัดทุกท่านบนเวทีด้วยนะคะขอเรียนเชิญผู้จัดและผู้บริหารของไทยทีวีสีช่อง
ครับคณะผู้จัดละคร
3 ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณประสานมาลีนนท์ค่ะพี่สมรักนะคะคุณสุรินทร์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะขอเรียนเชิญผู้จัดของเราด้วยนะคะ เชิญค่ะพี่หน่องเชิญเลยค่ะพี่หน่องนำทัพมาเลยค่ะพี่ก้อยนะคะพี่ปิ่นค่ะอาจิ๋มพี่จ๋าพี่เจนะคะ
ครับคุณประสานมณีนนท์นะครับคุณสุรินทร์ ทางคณะผู้จัดนะครับและ ผู้บริหารของครอบครัวข่าวด้วยนะครับถ่ายภาพพร้อมกันนะครับแสดงความเป็นตัวแทนของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง
ค่ะ ค่ะพี่ออฟพงษ์พัฒน์ด้วยนะคะ
3 นะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะผู้จัดและผู้บริหารทุกท่านบนเวทีเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่ๆสื่อมวลชนนะคะรวมทั้งเอเจนซี่ค่ะก็จะได้เห็นผลงานละครช่อง 3 ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้มยำลำซิ่งค่ะพิมมาลาเมียแต่งรอยใหม่ลิขิตเสน่หารักปาฏิหาริย์นะคะบ่วงรักออกอากาศรักประกาศสิทธิ์ค่ะ แล้วก็รวมถึงช่วงข่าวด้วยค่ะคุณกฤษเราฝากไว้อีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับช่วงข่าว
ใช่ครับต้องฝากทางสื่อมวลชนพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็บรรดาเอเจนซี่นะครับพวกเราตั้งใจทำงานกันทั้งเรื่องของข่าวแล้วก็ความบันเทิงนะครับ ถ้าไม่ได้แรงสนับสนุนจากทางเอเจนซี่แล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยก็ จะทำให้งานของเรา นะ
ดำเนินไปไม่ได้นะคะ
ที่เราตั้งใจกันมาตลอดทั้งปีนะครึ่งปีหลังเนี่ยเรียกว่าละครเนี่ยเราแทบจะละสายตาจากจอทีวีไม่ได้เลย
ใช่แล้วเลือกดูกันไม่ถูกเลยสำหรับละครนะคะก็ติดตามกันได้ค่ะรวมทั้งข่าวด้วยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับในช่วง
ครับผม
รวมทั้งช่วง Escape News นะคะแล้วก็ช่วงของข่าวสารค่ะเรียกได้ว่าเป็นช่วงใหม่ของทางช่อง 3 นะคะยังไงวันนี้เราก็จะลาไปด้วยบรรยากาศของการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ
ครับแล้วหลังจากนี้เชิญสัมภาษณ์ได้นะครับหลังจากที่งานเลิกแล้วเราสองคนทั้งจอยเรลนีและผมดีเจวุฒิการนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชุ่มจริงเว้ย
นี่ผมมา standby แล้วครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เอาไป เอากันเองไปเอาจะล็อกใครถ่ายใครเชิญ